นายมนและนางสาวพัชรา มีรักในวัยเรียน แต่ขาดความยับยั้งชั่งใจจนทำให้นางสาวพัชราตั้งท้อง
พี่อุตส่าห์ย้ำแล้วนะว่าช่วงใกล้ออกเทปอะอย่าสร้างปัญหาอะไร เอาไว้20,000จัดการซะให้เรียบร้อยนะ อยากดังมันก็ต้องเสียสละ
พี่ต้องสัญญากับผมก่อนนะครับพี่ ถ้าผมทำแบบนี้แล้วเนี่ย พี่จะดันผมจนกว่าจะออกเทปไม่ได้พี่
เอานะ เชื่อพี่ทุกอย่างจะดีเอง พี่ไปละ
นี่พี่
เห็นกับตัวที่สุดเลย อย่างเงี้ยมันน่าจะจับเฉือนต้นตอตัณหาทิ้งซะให้หมดเลยสับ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 เฉือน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 งี้เลย